สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ 17 มาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ 16 ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เมื่อวานนี้นะจ๊ะให้รูด 2 และ 3 นะคะ 2 กับ 3 ของเรามา หน่วยไหนบ้าง 2 กับ 3 ของเรามาที่หน่วยปกติแล้วก็ VIP นะคะ ทุกคนมาแค่ 2 หน่วยนะเมื่อวานนะ ตัวลูกของเรามา 2 นะ 3 ไม่มานะจ๊ะ ส่วนตัวเจาะของเราก็หลุดนะคะ ก็หลุดนะเมื่อวานนี้ แล้วก็ตัวกันของเราก็หลุดนะคะ วันเมื่อวานหลุดนะคะ วันนี้นะคะน่าจะมาสักคู่หนึ่งเนาะ น่าจะเข้าให้เรานะคะ เพราะว่าหลุดไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาดูนะคะว่าเราจะได้คู่ไหนไปเป็นแนวทางไปกันเลยจ้า มาจ้ามาดูแนวทางของวันที่ 17 นะคะ เดือน 10 68 นะคะ ของเราเป็นฮานอยรวมนะคะฮานอยรวมก็ตั้งแต่เฉพาะกิจนะคะกาชาดพิเศษปกติ VIP มานะจ๊ะ วันนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ2หน่วยแรกก็ตาม3หน่วยแรกก็คือพิเศษปกติ VIP เอานะจ๊ะ ต้องดูหน่วยแรกหน่วยเฉพาะกิจกาชาดก่อนเนาะว่ามาหรือยังนะ ก็ถ้ามาแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะในการนำไปเป็นแนวทางเนาะ วันนี้นะคะให้รูด6และ7นะคะ ให้รูด6กับ7นะคะ ให้เด่นที่ นะคะ ให้เด่นที่ นะ ให้เด่นที่61 62 63นะคะ ตัวรองนะคะ ตัวรองให้ที่68 69แล้วก็ 64นะคะทุกคน ให้เด่นเป็นหลัก6นะคะ วันนี้จะจับ ตัวรองเป็นเลข7นะคะ ตัวรองทำเป็นตัวกันนะคะ เป็นเลข7เนาะ ก็มี นะคะ9 7 1นะคะ5 7 2นะคะ แล้วก็3 7 8นะคะ ถ้าใครชอบหลัก7นะนำไปตัดได้นะคะ จะเป็น6ชุดนะคะ3คู่นะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้น เมื่อวานของเราหลุดนะคะ ทั้ง2สูตรเลยนะคะ แนวทางนะคะ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคน ก็ วันนี้นะคะคู่เลขที่เด่นนะคะ คู่เลขที่เด่นมาในวันนี้ ก็จะคือเลข6นะคะก็จะเป็นคู่นี้นะคะ คู่นี้ที่เด่นมานะคะ แล้วก็คู่นี้นะคะ ก็วันนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะ รับโชครับทรัพย์กันเนาะใครชอบตัวรูดก็คือตั้งแต่ ก็คือ เล่นตั้งแต่60ไล่ไปถึง69นะคะก็คือรูดนะคะใครชอบตัวรูดก็ไปรูดนะคะรูดก็แม่หมอก็จะ รูดของเราก็ ลองดูพิเศษปกติ2หน่อยนี้นะคะพิจารณาดูนะ ส่วนตัว ตัวเจาะของเรานะคะก็ให้ทุกคนพิจารณาก่อนเนาะว่ามาหน่วยแรกหน่วย2หน่วยเฉพาะกิจกาชาดหรือยังนะคะก็ ค่อย ความเสี่ยงก็จะได้น้อยลงนะคะแต่ว่าถ้ายังมาแล้วความเสี่ยงก็จะมากขึ้นฉะนั้นทุกคนพิจารณาให้ดีก่อนนำไปเป็นแนวทางนะ ก็ตัววันนี้ตัวกันของเราแม่หมอจะเป็นเลข7นะคะใครชอบเลข7ให้มาตัดเล่นเอานะคะคือ97 71นะคะ5772แล้วก็3778นะคะถ้าใครชอบเลข7ก็ไปเลข7นะคะถ้าใครกันพลาดก็คือนี่แหละนะคะใครชอบลูกไปรูดนะคะ ก็วันนี้นะคะใครจะจับตัวไหนคู่ไหนชุดไหนหรือชุดเดียวนะคะแม่หมอเชื่อว่าคนดวงดีจับชุดเดียวก็ถูกนะคะ คน มีดวงน้อยนะคะก็ ลองหว่านแหซะหน่อยนะคะก็อาจจะได้โชคมาแต่ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ดีกว่า เราไม่ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะจับชุดไหนนะคะนำชุดไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้เฮงปังๆรับโชครับทรัพย์กันทุกคนได้มากได้น้อยขอให้ได้ตามบุญตามกุศลที่ทุกคนได้ทำมาวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า